เพื่อนๆครับหลังจากที่เราเก็บเกี่ยวพืชไร่ที่เราปลูกไว้แล้วเนี่ยส่วนหนึ่งที่เรายังได้ประโยชน์กับเขาก็คือต้นของเขาครับเราจะเอาไปทำอะไรครูจะเอาไปทำปุ๋ยครับ ไปดูครูทำครับ ก่อนทำงานขอเซฟมือที่ต้องจับต้นข้าวโพดก่อนนะครับ ส่วนอีกมือหนึ่งเพื่อความทะมัดทะแมงครับไม่ต้องใส่ ครูจะขอตัดเป็นส่วนๆไปนะครับเพื่อง่ายต่อการขนย้ายทุกส่วนของลำต้นคือเป็นอินทรีย์วัตถุทั้งหมดนะครับสามารถย่อยสลายได้จึงนำไปใช้ได้ทุกส่วนครับ ใช่แล้วครับและแล้วทุกอย่างก็กลับคืนสู่ธรรมชาติเดี๋ยวขั้นตอนวิธีการทำปุ๋ยหมักจากตอซังข้าวโพดนั้นจะทำอย่างไรครูจะไปทำที่สวนครูนะครับตามครูไปทางนู้นครับ ในขั้นตอนแรกครูจะนำส่วนของลำต้นมาย่อยให้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยก่อนนะครับเพื่อง่ายต่อกระบวนการย่อยสลายด้วยจุลินทรีย์ แต่ถ้าบ้านไหนที่มีเครื่องโม่นะครับก็ใช้เครื่องโม่ได้เลยก็จะสะดวกหน่อยแต่ครูไม่มีครูก็เลยต้องออกแรงสับเอาเองครับ เล่นเอาล้าเลยเหมือนกัน ก็ชมกันไปเพลินๆนะครับ เมื่อสับลำต้นของข้าวโพดเสร็จหมดแล้วนะครับจากนั้นก็นำไปใส่วงบ่อหรือจะเป็นภาชนะอื่นก็ได้นะครับประมาณ1 ใน 4ของวงบ่อ แล้วก็ใช้มูลวัวหรือมูลควายมูลแพะมูลม้าแล้วแต่จะมีนะครับแต่ขอให้เป็นมูลแห้งนะครับแล้วก็เป็นมูลที่ไม่เป็นก้อน ทั้งนี้เพื่อให้จุลินทรีย์จากมูลสัตว์ต่างๆเนี่ยเข้าไปคลุกเคล้ากับพวกอินทรีย์วัตถุซึ่งในที่นี้ก็คือต้นข้าวโพดนะครับที่ครูนำมาใช้ แล้วก็นำน้ำรด น้ำเนี่ยจะเป็นน้ำเปล่าก็ได้นะครับหรือถ้าใครมีพอด1หรือจุลินทรีย์อื่นๆจุลินทรีย์ EM จุลินทรีย์เจ้าปลวกจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วแต่จะมีสามารถใช้ได้หมดครับรดให้พอหมาดพอชื้นๆนะครับอย่าให้ถึงกับแฉะทำเช่นนี้เป็นชั้นๆขึ้นไปจนกว่าจะเต็มบ่อนะครับแต่สำหรับวันนี้วัตถุดิบของเรามีอยู่แค่นี้นะครับสามารถเติมได้ในโอกาสต่อไปเสร็จแล้วก็ใช้ ผ้าใบคลุมหรือวัสดุอะไรก็ได้ครับที่เอามาปิดคลุมเพื่อรักษาความชื้น แล้วก็หน้าที่ของเราต่อไปก็คือคอยมันตรวจสอบความชื้นว่ามันยังมีความชื้นอยู่ตลอดเวลาไหมอย่าให้แห้งนะครับ เพราะว่าจุลินทรีย์จะทำงานได้ในสภาวะของความชื้นนะครับ ก็ใช้เวลาหมักไปประมาณ 2 เดือนนะครับ ทุกๆ 10 วันก็จะมาเจาะกองเพื่อให้ความชื้นเพิ่มเติม หรือในทุก 15 วันจะมีการพลิกกลับกองนะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งนะ หรือจะผสมผสานกันไปก็ได้นะครับ คือตรวจดูให้ อินทรีย์วัตถุเนี่ยเข้าไปทำงานได้อย่างทั่วถึงในกองปุ๋ยของเรานะครับ และเมื่อครบกำหนด 2 เดือนแล้วนะครับครูจะมาเปิดให้ดูว่าสภาพปุ๋ยหมักของตอซังข้าวโพดเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อจะไม่พลาดชมสาระดีๆจากช่องครูสวัสดิ์พาทำครับ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆมาบังอะไรคุณ อย่าบัง